ในภาวะสถานการณ์ที่มีจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 มากขึ้นเรื่อยๆ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์มีความจำเป็นที่จะต้อง จัดตั้งสถานที่ ที่เปรียบเสมือนโรงพยาบาลสนาม เป็นโรงพยาบาลสงขลานครินทร์สาขา 2 เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีอาการเบาและรอกลับบ้าน จะนำผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปไว้ที่โรงพยาบาลที่เราเรียกว่าศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยโควิด -19 นอกจากอุปกรณ์พื้นฐานโดยทั่วไปแล้ว นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้รับพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งจะนำไปใช้ในภารกิจในการจัดตั้งศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยแห่งนี้ เครื่องเอ็กซเรย์เครื่องนี้จะช่วยวินิจฉัยภาวะปอดติดเชื้อหรือปอดบวมในผู้ป่วยโควิด -19 จะทำให้แพทย์สามารถตัดสินใจในการรักษาวางแผนรักษาผู้ป่วยหนักเบาได้ดีขึ้น จำนวนผู้ป่วยมากขึ้น เราวางแผนที่จะมีคลินิกโรคหวัดนะครับ ซึ่งจำเป็นต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ เรามีผู้ป่วยหนักอยู่ใน ICU ซึ่งจำเป็นต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์แล้วก็จะไปใช้ในที่ศูนย์พักฟื้นผู้ป่วย ซึ่งจำเป็นต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์แบบนี้อีกหลายเครื่อง โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เลยขอระดมทุนรับบริจาคเพื่อจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์แบบนี้อีก 3 เครื่องวงเงินประมาณ 10.8 ล้านบาท เพื่อใช้ในภารกิจดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ขอขอบคุณ การสนับสนุนทุกรูปแบบ ทุกกำลังใจที่มอบให้กับทีมแพทย์พยาบาล พวกเราตื้นตันใจและจะปฏิบัติหน้าที่ต่อจากนี้ไปให้ดีที่สุดครับ